ครับ กะพบกับลุงทองอีกคือเก่าเนาะ ตอนค่ำๆ เนาะครับผม ลุงทองกะมาพาพี่น้องมาเบิ่งนาคือเก่าพี่น้อง ตอนค่ำเนาะ น้ำกะได้ลดลงแล้วพี่น้อง น้ำได้ลดลงแล้วเนาะครับผมนี่ ลดลงแล้วก็ไหลตามปกติพี่น้องเนาะครับผม ไหลตามปกติ แต่กะแห้งกว่าเก่า แต่กะแห้งกว่าปกติอยู่หน่อยนึงพี่น้องนะครับผม แต่ก็ได้ลดลงหลายเติบเนาะครับผม ประมาณคืบหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็จักสิมาอีกบ่ดอกพี่น้อง พุ้น เพิ่นก็มืดอยู่ทางตะเว็นตกพุ้นเนาะครับผม พุ้น มันมืดแหล่ๆ อยู่เนาะครับผม เมื่อคืนก็ลมแฮงๆ พี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งฝนครับผม ทั้งลมทั้งฝนเลยเมื่อคืนนะครับ ข้าวลุงทองก็เนิ่งเลย <laughs> ถืกลมพัดลมเป่าเนาะครับผม นี่ เริ่มออกฮวงแล้วเด้อพี่น้อง นี่ข้าวลุงทองเริ่มออกฮวงแล้วเนาะครับนะ เริ่มสิสอดแล้วเนาะ ก็ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับผม อีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะเห็นฮวงหลายนะครับผม ข้าวลุงทองสำหรับข้าวหอมดอกมะลิ 115 เนาะครับผม ก็คงสิอีกบ่ดนก็คงสิได้เห็นฮวงนะครับ ออกฮวงมาก็สงสัยสิฝนฮ่ำเนาะพี่น้องเนาะ ฝนฮ่ำฮวงข้าวเนาะครับผม สิตากเกสรได้ดีบ่นะครับ บ่ฮู้เนาะครับผม แต่ว่าปกติแล้วคันมีลมมี อันนี้กะเกสรเพิ่นสิผสมกันได้ดีเด้อพี่น้องครับ คันมีลม บ่แม่นว่าบ่แม่นมีลมสิดีเนาะครับผม เพราะว่าเกสรเพิ่นสิได้พัดไปทั่วเนาะครับ พัดไปทั่วเพิ่นผสมเกสรเข้าก็สิได้ดีขึ้นเนาะครับผม ฝนตกกะตกมาเนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองกะฮ่ำทุกปีแหละพี่น้อง <laughs> ยามออกฮวงเนาะครับผม นะ กับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง นี่ ขีตะเว็นมื้อนี้กะแจ้งจ่างป่างอยู่ครับผมพุ้นเนาะ ครับ กะจั่งใดกะเซาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวตกเถาะ เซาไปก่อนเนาะครับ ให้หายใจก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เนาะครับผม นี่ ข้าวลุงทองกะเริ่มแนมเห็นแล้วครับผม เห็นแล้ว ลาย ท้องลายแล้ว ท้องลายแล้วเนาะครับผม พร้อมสิออกแล้วเนาะ อากะขอสวัสดีแต่เพียงส่ำนี้แหละครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ